วัสดีครับทุกคน วันนี้ลมหนาวก็มา วันนี้ก็มา แต่ตอนเที่ยงลมแรงกว่านี้ แต่มือถือเครื่องเนี้ยแม่ผมเอาไปมา ก็จะเป็นว่าวอีกุดสายกลางๆ ก็สโนว์ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดังนะ เพราะว่าขี้เกียจ และมักจะมีปัญหาด้วย เดี๋ยวก็ไปวิ่งกันเลย เดี๋ยวพิงตรงนี้ นี่คือจุดปล่อยตัว พิงไว้ตรงนี้ ที่นี่คือจุดปล่อยตัวนะครับทุกคน นี่คือจุดปล่อยตัว เราก็ไปวิ่งกันเลย ผมปล่อยเชือกทิ้งไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ก็จะมีวัวด้วยนะครับ ผมว่ามันจะไม่วิ่งมาหาผมแล้วกัน นี่ครับม้วนเชือก เดี๋ยวไปวิ่งกันเลย ไม่มีภาพตอนขึ้นนะ เผื่อวัวมา วัวมันจ้องหน้าผมเลยครับ วัวมันจ้องหน้าผมเลย ถ้าวัวมันวิ่งมาผมก็ทิ้งม้วนเชือก แล้วก็วิ่งไปถอดสายซุงว่าวแล้วก็วิ่งกลับบ้านนะ ก็ไปครับ เอาไปขึ้นกันเลย ติดลมไหมครับ ติดลมไหม ไม่ติดก็ <coughs> เดี๋ยวไปดูกันเลย ลงแล้ว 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 เดี๋ยวไปถอดม้วนเชือกกันครับ วัวเดินมาละ วัวเดินมาละ เบือทำไมวะ รู้ไหมเนี่ย เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะเนี่ย เดี๋ยวเอาว่าวก่อนครับ